สวัสดีครับสวัสดีครับผม Utai sivirai นะครับหากเพื่อนๆนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากที่จะ เอาคลิปนะครับส่วนของ TikTok นะครับไปใช้งานโดยที่ไม่มีลายน้ำนะครับผมก็อยากที่จะมาแบ่งปันนะครับสั้นๆง่ายๆเลยนะครับในส่วนของแอป TikDown นะครับผม TikDown ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับคลิปนะครับจาก TikTok นะครับที่เรา คัดลอกมาแล้วเราก็สามารถที่จะได้คลิปนะครับโดยที่ไม่มีลายน้ำนะครับในส่วนของ TikTok นะครับผม นะฮะก็เพื่อนๆนะครับก็ อยากที่จะ ได้คลิปต่างๆนะครับที่เราเห็นแล้วเราสนใจนะครับเราชอบนะครับแล้วเราอยากที่จะเอามา แชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างอะไรเงี้ยคือบางท่านนะครับอาจจะติดปัญหาส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เลยนะครับมีเทคนิคสั้นๆง่ายๆนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะครับมาเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปคัดลอกนะครับจาก คลิปต่างๆนะครับใน TikTok นะครับมา นำไปใช้งานในส่วนของ Facebook นะครับหรือ YouTube นะครับหรือสื่อหรือ LINE ก็ได้นะครับไปส่งให้เพื่อนๆนะครับที่เรารักนะครับอยากให้เพื่อนๆที่เรารักนะครับอยาก เห็นคลิปที่เรานะครับชอบนะครับเราก็อยากที่จะมาแบ่งปันใช่ไหมครับนั่นแหละฮะผมเองนะครับก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะได้คลิปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับโดยที่เรา ไม่ต้องนะครับมีลายน้ำในส่วนของคลิปนั้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆครับไปทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เลย
มานะครับผมแอปที่ ติ๊กดาวนะครับติ๊กดาวนะไปที่นะครับ Play Store นะครับก็ไปที่ Google Play Store นะครับเพื่อนนะครับก็ไปนะครับPlay Store นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าติ๊กดาวนะครับผม TIK นะติ๊กดาวนะครับผม นะติ๊กดาวน์โหลดนะครับผมก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผมก็จะมีส่วนของ ติ๊กดาวนะครับไม่ใช่ TikTok ดาวไม่ใช่ TikTok ดาวนะครับติ๊กแล้วก็ดีนะครับผมนะปุ๊บมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆนะครับคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำการเลือกนะครับวิดีโอมานะครับผมเลือกTikTok มาสักหนึ่ง TikTok นะครับผมก็ที่เราทำจากที่จะ ดูนะผมเลือกตัวนี้นะครับผมก็กดที่คัดลอกนะครับคัดลอกกดที่คัดลอกได้เลยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปที่ติ๊กดาวนะครับผม กดติ๊กดาวได้เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ปุ๊บรอนะครับรอให้สคริปต์นะครับผม อัปโหลดนิดนึงนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็รอนะให้ ติ๊กดาวตัวนี้ดาวน์โหลดให้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราได้นะครับคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะไปดูที่ที่ไหนก็ได้หรือที่ไลน์ของส่วนตัวของเพื่อนๆก็ได้นะครับผมไปที่ไลน์ส่วนตัวของผมก็ไปดูนะครับในส่วนของติ๊กเป็นยังไงบ้างนะครับผม ปุ๊บ นะครับได้มาแล้วนะครับผมติ๊กนะครับที่ผมดาวน์โหลดนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆสามารถจะเอาไปใช้งานครับไปลงที่ TikTok นะครับหรือเอาไปลงที่ Facebook หรือ YouTube ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับได้คลิปสวยๆนะครับ โดยที่ไม่มีลายน้ำนะครับ ไปส่งไปแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็ได้คลิปที่เรานะครับ อยากที่จะแบ่งปันนะครับ ผม นะฮะโอเคนะครับ ก็ท่านใดนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่สละเวลานะครับ มาดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ หวังว่าคลิปหน้าเราจะได้พบกันอีกนะครับ ผมถ้าท่านเพื่อนท่านใดนะครับชอบนะครับยังไงก็นะฮะกดคอมเมนต์นะครับ พิมพ์สอบถามนะครับหรือติดปัญหาส่วนของตรงไหนก็พิมพ์สอบถามอุทัยมาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะแบ่งปันและก็ให้ข้อมูลนะครับ ในส่วนของ ที่ท่านติดนะครับปัญหาผมก็ยินดีที่จะช่วยแก้ไขให้นะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผม